คุณย่าของฉันมักจะเล่าเรื่องสยองขวัญให้ฉันฟังตอนที่ฉันยังเด็กมีเรื่องหนึ่งที่ฉันจะไม่มีวันลืม ประมาณหกเดือนหลังจากปู่เสียชีวิต คุณย่ามาอยู่กับเรา ฉันเดาว่าเธอคงเหงาในบ้านหลังใหญ่ของพวกเขา ความเศร้าโศกและความทรงจำที่คอยเป็นเพื่อน แม้ว่าแม่จะคัดค้านอยู่บ้างแต่พ่อแม่ของฉันก็ยังรับเธอเข้ามาอยู่ด้วย ฉันไม่คัดค้านเลยไม่มีเลยคุณยายเป็นคนเสียงดังและสนุกสนาน ฉันชอบคุณยายมากคุณยายมีขนมต้มให้กินไม่อั้นและเธอจะยื่นขนมให้ฉันเห็นเสมอๆทุกครั้งที่เห็นฉัน คุณยายมักจะเป็นคนแรกที่คอยปกป้องฉันเมื่อฉันมีปัญหาด้วย คุณย่ามีเรื่องราวสารพัดเรื่อง เรื่องราวเกี่ยวกับการเติบโตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และเรื่องราวต่างๆที่เธอทำร่วมกับเพื่อนๆที่ชายฝั่งตอนใต้หลังจากที่ครอบครัวของเธอถูกอพยพออกไป เรื่องราวเศร้า เรื่องตลก และเรื่องราวการผจญภัย แต่เรื่องราวที่น่ากลัวของเธอคือสิ่งที่ฉันชอบที่สุด คุณยายมีเรื่องเล่าสยองขวัญมากมาย เธอเล่าให้ฉันฟังว่าตอนเป็นวัยรุ่นเธอเคยลองเล่นไสยศาสตร์กับเพื่อนๆเช่นเล่นกระดานวิญญาณเล่นไพ่ทาโร่ดูดวงและอีกมากมาย ฉันหัวเราะหรือลืมเรื่องราวส่วนใหญ่ไปไม่นานหลังจากที่เธอเล่าจบ แต่มีบางเรื่องที่ทำให้ฉันรู้สึกหวาดผวาเล็กน้อย ตอนนั้นฉันอายุแค่สิบขวบ คุณยายก็รู้วิธีถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ให้มีชีวิตชีวา เธอปิดไฟในห้องของฉันเพื่อให้แสงจากท้องฟ้ายามค่ำคืนส่องผ่านม่านเข้ามาเท่านั้นและเธอก็เดินเข้ามาใกล้มากใกล้พอที่จะให้ฉันมองเห็นริ้วรอยบนใบหน้าของเธอและกลิ่นขนมต้มจากลมหายใจของเธอใกล้พอที่จะให้ดวงตาสีน้ำเงินเข้มของเธอจ้องมองตรงมาที่ดวงตาของฉันได้ มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่ฉันยังคงจำได้เป็นเรื่องเดียวที่ติดตรึงอยู่ในใจฉัน เรื่องเล่าเกี่ยวกับการอาบน้ำและคุณนายนิ้วยาว คุณย่าเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับมิสเตอร์ลองฟิงเกอร์คุณยายเคยชอบอาบน้ำมาก เธอใช้เวลาอาบน้ำในอ่างนานมากจุดเทียนและธูปหอมและนอนฮัมเพลงในอ่างจนน้ำเย็นลงเรื่องนี้ทำให้แม่ของฉันแทบคลั่งแต่เมื่อฉันถามว่าทำไมเธอถึงชอบอาบน้ำมาก เธอก็บอกว่านั่นคือที่เดียวที่เธอสามารถผ่อนคลายได้นั่นคือที่เดียวที่ปลอดภัยสำหรับเธอที่จะผ่อนคลาย คุณรู้ไหมว่าคนอย่างฉันที่อ่อนไหวกับบางสิ่งมากกว่าเราต้องอาบน้ำ คืนหนึ่งเธอพูดกับฉันอย่างจริงจังในขณะที่ขยับเข้าไปใกล้บนเตียง ฉันอาบน้ำนานขนาดนั้นไม่ได้หรอก มันเสี่ยงเกินไป คุณย่าจ้องมองฉันด้วยดวงตาสีฟ้าของเธออย่างไม่ยิ้มแย้มและฉันรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องฟังเรื่องราวที่น่ากลัวเรื่องหนึ่งฉันตัวสั่นด้วยความสุขและดึงผ้าห่มขึ้นมาถึงคาง ทำไมมันถึงเสี่ยงล่ะยาย เธอหันตัวไปมองออกไปนอกหน้าต่างมองฉันจากหางตาหยุดนิ่งเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์ฉันรอรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยในอก เอาละเธอกล่าวหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งแน่นอนว่ามันเสี่ยงก็ต่อเมื่อคุณหลับตาเท่านั้นหากคุณหลับตานานกว่าสิบวินาที คุณหมายถึงอะไรทำไม คุณเคยเล่นเกมที่สนามเด็กเล่นกับเพื่อนเพื่อนบ้างไหมเกมที่ใครสักคนหันหลังให้แล้วคนอื่นก็แอบเข้ามาหาโดยไม่ทันรู้ตัว ฉันพยักหน้าและคุณย่าก็พยักหน้าต่อ ใช่แล้วนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องอาบน้ำเมื่อคุณหลับตานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมิสเตอร์ลองฟิงเกอร์ ความรู้สึกเย็นวาบกลับมาอีกครั้งคุณย่าคุณนายลองฟิงเกอร์เป็นใคร เธอถอนหายใจยาวๆราวกับว่าเธอหวังว่าเธอจะไม่พูดอะไรอีก เธอหันศีรษะกลับมาเผชิญหน้ากับฉันเมื่อเธอพูดต่อไปเธอก็ลดเสียงลง ไม่มีใครรู้แน่ชัดหรอกคุณย่ากระซิบบางคนคิดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกดึงดูดด้วยความร้อนและกลิ่นที่เราส่งออกไปคนอื่นคิดว่ามันเป็นปีศาจที่หาทางเข้ามาในอาณาจักรของเราผ่านกลุ่มไอน้ำที่หนาแน่นไม่มีใครสามารถพูดได้แน่ชัดเพราะคนที่เคยเห็นมิสเตอร์ลองฟิงเกอร์จริงๆคงไม่มีทางบอกคุณได้หรอก ฉันสูดลมหายใจเข้าทำไมจะไม่ได้ล่ะ คุณย่าขยับเข้ามาใกล้เตียงและเอนตัวมาหาฉันโดยปล่อยให้คำถามของฉันค้างอยู่ในอากาศ อย่ากังวลไปเลยที่รักอย่ากังวลไปเลยตราบใดที่คุณยังจำกฎได้คุณก็จะไม่เป็นไร กฎอะไร ตอนอาบน้ำก็พยายามอย่าหลับตานานเกินไปห้าวินาทีก็พอและสิบวินาทีก็พอ แต่นานกว่านั้นก็ได้ เออแล้วไงต่อ นานกว่านั้นคุณอาจเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างในห้องกับคุณมีบางอย่างกำลังเฝ้าดูและหากคุณอยู่เกินสิบห้าวินาทีคุณอาจเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างด้วย ได้ยินอะไรไหม เสียงเคาะเบาๆของนิ้วมือบนกระจกเสียงนิ้วมือเคาะประตูกระจกของห้องอาบน้ำหากคุณได้ยินเสียงนั้นอีกฉันขอร้องได้ไหม อะไรคะคุณยาย สัญญากับฉันสิว่าคุณจะไม่ลืมตาขึ้นมาอีก คืนนั้นฉันแทบไม่ได้นอนเลยแทบจะไม่ได้นอนเลย ฉันหลับตาและพยายามผ่อนคลายแต่ทุกครั้งที่ทำฉันก็จะจินตนาการถึงใบหน้าที่กดอยู่ที่หน้าต่างห้องนอนของฉันจ้องมองมาที่ฉัน และเมื่อฉันนอนหลับได้ในที่สุดฉันก็ฝันร้ายฝันร้ายจริงๆฉันฝันร้ายมาตลอดทั้งสัปดาห์ฝันถึงดวงตาที่ไร้วิญญาณจ้องมองฉันในความมืดและนิ้วเรียวยาวที่เอื้อมออกมาสัมผัสผิวเปลือยของฉัน เมื่อฉันตื่นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยไม่จริงหรอ การอาบน้ำเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดตอนนั้นเองที่เรื่องราวของคุณยายทำให้ฉันสะเทือนใจมากฉันไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนแต่จู่ๆฉันก็มีปัญหาในการหลับตาในห้องอาบน้ำฉันยืนอยู่ใต้น้ำที่สาดซัดแชมพูไหลลงมาตามใบหน้าและทันทีที่ฉันหรี่ตาลงฉันก็ได้ยินคำพูดของคุณยายวงเวียนอยู่ในหัว ฉันถูผมอย่างรวดเร็วรู้สึกว่าแชมพูกำลังหยดลงมาจากคางและทันทีที่ฉันนับไปเกินห้าวินาทีฉันก็จะรู้สึกถึงมัน ความกดดันแบบหนึ่งไม่ใช่ความรู้สึกว่ามีคนจ้องมองแต่ใกล้เคียงกับความรู้สึกนั้นฉันลูบผมตัวเองเร็วขึ้นเรื่อยๆพยายามขจัดฟองออกอย่างบ้าคลั่งและรอยแดงดำหลังดวงตาที่ปิดอยู่ร่วมกับน้ำที่ไหลเข้าหูทำให้รู้สึกเหมือนกลั้นหายใจเหมือนความเงียบก่อนนอจะกรีดร้องวินาทีต่างๆผ่านไปอย่างรวดเร็วในความคิดของฉันและฉันแทบรอไม่ไหวที่จะลืมตาอีกครั้งบาง ครั้งฉันลืมตาขึ้นก่อนที่ผมจะล้างสะอาดหมดจดและดวงตาของฉันแสบเพราะแชมพู แต่ก่อนที่ฉันจะปิดมันอีกครั้งฉันจะแน่ใจเสมอว่าต้องมองออกไปผ่านประตูกระจกไอน้ำของห้องอาบน้ำแค่เพื่อให้แน่ใจว่าฉันยังอยู่คนเดียว ไม่นานแม่ก็รู้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คืนหนึ่งเธอได้ยินเสียงฉันร้องไห้ขณะหลับและเข้ามาปลอบใจฉันถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้นและทุกอย่างก็กระจ่างขึ้น ฉันเล่าเรื่องของยายให้เธอฟังและเรื่องคุณนายนิ้วเรียวเธอมีสีหน้าแบบนี้เมื่อฉันเล่าเรื่องที่เธอเคยพูดกับฉันตอนที่ฉันทำให้เธอโกรธมาก เธอมีสีหน้าโกรธจัดและตาเบิกกว้าง แต่คราวนี้เธอไม่ได้โกรธฉันเธอโกรธคุณย่ามากกว่า ห้องของพ่อแม่ฉันอยู่ติดกับห้องของฉันและบางครั้งถ้าฉันเอาหูแนบกับผนังฉันก็ได้ยินพวกท่านคุยกันในห้องนั้นเสียงกระซิบเบาๆแต่คืนนั้นหลังจากที่แม่พอใจแล้วฉันไม่กลัวอีกต่อไปและแม่ก็กลับเข้าห้องไปเสียงกระซิบนั้นไม่เบาเลยโอ้ไม่นะ ฉันได้ยินแม่บ่นกับพ่อเกี่ยวกับคุณย่าเกี่ยวกับเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังเสียงของแม่ลอยทะลุกำแพงออกมาอย่างแหลมคมและชัดเจน คุณรู้ไหมว่าแม่ของคุณพูดอะไรกับเขาตอนนี้ใช่ไหมไซมอน คำตอบของพ่อคือการพึมพำที่ไม่ชัดเจน เธอบอกเขาว่ามีปีศาจที่จะตามจับเขาถ้าเขาหลับตาในห้องอาบน้ำปีศาจ เด็กน้อยน่าสงสารฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอดทั้งสัปดาห์ไซมอนเธอควรบอกอะไรกับเธอพรุ่งนี้เช้าเป็นอย่างแรกนะไม่งั้นฉันจะทำ คืนถัดมาคุณย่ามาเยี่ยมฉันที่ห้อง ตอนนั้นขณะที่เธอนั่งอยู่บนปลายเตียงของฉันไม่มีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นไม่มีอะไรแบบนั้นคุณยายนั่งนิ่งอยู่ที่นั่นและจ้องมองลงมาที่ฉันดวงตาสีฟ้าของเธอเบิกกว้างและเศร้าแสงจันทร์จากนอกหน้าต่างทำให้ใบหน้าเหี่ยวๆของเธอสว่างขึ้น คุณรู้ว่าฉันจะไม่ยอมให้อะไรแย่ๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนเธอกล่าวหลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง ฉันพยักหน้าผมรู้แล้วครับคุณย่า คุณรู้ไหมว่าฉันจะไม่ยอมให้คุณได้รับอันตรายใดๆเลย ฉันพยักหน้าอีกครั้ง โอเคดีแล้วดีแล้วเธอละสายตาจากฉันออกไปนอกหน้าต่างชั่วขณะรู้ไหมสิ่งที่ฉันบอกคุณตอนเย็นมีไว้เพื่อช่วยคุณนะที่รักพวกมันมีไว้เพื่อทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนิดหน่อยปกป้องคุณเถอะเธอหยุดพูดและส่ายหัวแต่บางทีแม่ของคุณอาจจะพูดถูกบางทีฉันอาจจะไปไกลเกินไปในครั้งนี้ เธอมองลงมาที่ฉันแล้วยิ้มแต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่าฉันจะอายุเพียงสิบขวบฉันก็รู้ว่าสายตาของเธอไม่เข้าเลย ฉันจะบอกอะไรให้นะคุณย่าพูดคุณรู้ไหมว่าฉันบอกคุณเกี่ยวกับมิสเตอร์ฟิงเกอร์และห้องอาบน้ำยังไงฉันจะทำให้มั่นใจว่าคุณปลอดภัยฉันจะไล่ไอ้สารเลวนั่นออกไปแล้วจะว่าไงถ้าต้องเผชิญหน้ากับฉันมันจะไม่กลับมาเร็วๆนี้หรอ ฉันเงยหน้ามองคุณย่าที่เปล่งประกายในแสงจันทร์และมองดูรอยยิ้มของเธอที่ส่งลงมาให้ฉัน ฉันพยักหน้าครั้งหนึ่ง ฉันคือคนที่พบเธอ ฉันไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อใดแน่ชัดแต่ฉันเดาว่าน่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เราคุยกันในห้องของฉันหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เธอบอกฉันว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ฉันตกอยู่ในอันตราย ฉันตื่นแต่เช้าเพราะฝันร้ายและได้ยินเสียงดังโครมครามฉันนั่งตัวตรงบนเตียงห้องของฉันเงียบสงัดรอบตัวฉันและฉันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากผนังที่เชื่อมกับห้องของพ่อแม่ฉันด้วย ฉันลุกจากเตียงแล้ววิ่งลงไปที่โถงชั้นบนหัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมาทันทีที่ไปถึงประตูห้องน้ำที่ปิดอยู่ฉันก็เริ่มทุบประตูห้องน้ำความรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงนะพุ่งพล่านขึ้นภายในตัวฉันราวกับน้ำเย็นจากบ่อน้ำฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันทุบและตะโกนว่าคุณย่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ว่าคุณย่าจะไม่ตอบสนองก็ตาม ทางขวามือของฉันฉันรับรู้ได้ถึงเสียงจากห้องพ่อแม่ของฉันเสียงฝีเท้าที่เดินอย่างง่วงๆแต่ก่อนที่พวกเขาจะมีโอกาสได้ไปถึงบริเวณบันไดฉันได้ยกมือขึ้นเพื่อลองจับที่จับประตู ซึ่งเป็นการกระทำโดยสัญชาตญาณมากกว่าคิดว่ามันอาจจะเปิดได้จริงๆแต่ประตูไม่ได้ล็อก ฉันทุบด้วยมือข้างที่ว่าไม่หยุดแล้วจู่ๆก็มีเสียงลมพัดเข้ามาทำให้ฉันต้องเผชิญหน้ากับกำแพงไอน้ำความร้อนสาดเข้าที่ผิวหนังฉันหรี่ตามองหมอกชื้นๆแล้วมองเข้าไปในห้องน้ำและก่อนที่พ่อจะผลักฉันออกไปก่อนที่ทุกสิ่งรอบตัวฉันจะตะโกนร้องไห้และวุ่นวายฉันเห็นเธอฉันเห็นคุณย่า เธอนอนเปลือยกายอยู่บนพื้นในห้องอาบน้ำน้ำไหลลงมาท่วมตัวเธอดวงตาสีฟ้าของเธอเบิกกว้างขึ้นจากใบหน้ามือข้างหนึ่งกดทับหน้าอกของเธอเหมือนนกตายในขณะที่อีกข้างหนึ่งกดทับกระจกในห้องอาบน้ำรอยนิ้วมือที่เธอขีดเขียนไว้ท่ามกลางไอน้ำยังคงชัดเจนและสดชื่น มันเป็นอาการหัวใจวายที่ทำให้เธอเสียชีวิต นั่นคือสิ่งที่พ่อบอกฉันพ่อบอกว่าคุณย่าแก่แล้วและสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นกับเธออย่างรวดเร็วและทันใดนั้นเธอคงจะตายอย่างรวดเร็วและไม่เจ็บปวดพ่อบอกว่าเธอคงไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ฉันรู้ดีกว่านั้นแม้ว่าฉันจะเป็นเด็กอายุสิบขวบแต่ฉันก็ยังรู้ดีกว่านั้น และหลายปีต่อมาเมื่อฉันเขียนสิ่งนี้ในฐานะผู้ใหญ่ฉันก็ยังคงรู้ดีขึ้น ฉันรู้ว่าภรรยาและลูกๆของฉันไม่พอใจที่ฉันไม่ยอมอาบน้ำในบ้านเพราะพวกเขาบังคับให้ทุกคนอาบน้ำพวกเขาทำเป็นว่าไม่เป็นไรและเอาใจฉันแต่ฉันบอกได้ว่าพวกเขาไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจเลยภรรยาของฉันคิดแบบนั้นเธอคิดว่าฉันยังคงรู้สึกแย่ที่ได้เห็นคุณยายเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาตอนที่ฉันยังเด็กอยู่ฉันเดาว่าเธอพูดถูกในทางหนึ่ง แต่เธอไม่รู้ความจริงทั้งหมด ไม่มีใครทำ และไม่มีใครจะเชื่อฉันเลยแม้ว่าฉันจะบอกพวกเขาไปแล้วก็ตาม ไม่มีใครจะเชื่อฉันถ้าฉันบอกว่าเหตุผลที่ฉันไม่อาบน้ำเหตุผลที่ฉันไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่ตอนที่ฉันอายุสิบขวบไม่ใช่เพราะฉันมีแผลเป็นจากการเห็นศพ นั่นเพราะเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ฉันแอบกลับเข้าไปในห้องน้ำที่ยังร้อนอยู่หลังจากที่เจ้าหน้าที่พยาบาลนำร่างของยายลงไปข้างล่างฉันก็ตรวจดูรอยนิ้วมือที่ยายขีดไว้บนกระจกที่เป็นไอน้ำในห้องอาบน้ำให้แน่ใจ และรอยเหล่านั้นไม่ได้อยู่แค่ภายในเท่านั้น